ก็เพราะว่าเขากําลังกโกรธอยู่แล้วเขาพูดอย่างนั้นเราจะไปถือสาทําไมก็เพราะว่าเขาไม่มีสติเขาขาดสาติเราจะไปถือสาทําไมเพราะเขานั้นขาดความยั้งคิดควบคุมตัวเองไม่ได้เขาพูดไปตามอําเบอใจพูดไปเรื่อยเราจะไปถือสาทําไมก็เพราะว่าเราเห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นมองกันให้ชัดว่าเขาเป็นแบบนั้นอย่าไปสนใจเอาเวลาที่จะไปสนใจตรงนั้น ไปถือสาหาความกับการที่เขาพูดไปเรื่อยพูดเรื่อยเปื่อยพูดใส่ความพูดใส่ร้าย,ายพูดนินทาพูดส่อเสียดพูดอะไรก็ทําเอาเวลานั้นไปทําอย่างอื่นดีกว่าก็เพราะเรารู้ว่าเขาพูดไปเพราะความแค้นเพราะเขาพูดอยากจะให้เราเจ็บใจแต่ขออภัยเราไม่เป็นอะไรพ่อใจเราดี ก็ขอเอาไปไม่เป็นอะไรใจเรานั้นสนใจในเรื่องที่สําคัญกว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่าที่จะทําให้ใจเรานั้นดียิ่งขึ้นทําทุกอย่างให้ใจดียิ่งขึ้นนั่นแหละดีใจเป็นใหญ่ใจเป็นแม่ทานทุกอย่างจะสําเร็จได้ด้วยใจใจของเราไม่ใช่ใจคนอื่นไม่ใช่ปากคนอื่นไม่ใช่คําพูดคนอื่น คำพูดกัะหน่นไม่มีทิศทางที่จะมาทําให้เรานั้นเปลี่ยนทิศของความดีหรือการสร้างสาระสร้างประโยชน์ในชีวิตของเราอย่าให้คําพูดกันหน่นมาเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนชีวิตของเราด้วยตัวของเราเองมันถูกต้องแล้วคนะวบคุมทิศทางด้วยสติปัญญาของเรามองให้เป็นเข้าใจให้เป็นใช้เวลาที่มีให้เป็นไม่ถือสาหาความกับคนที่เขาไม่มีสติแล้วก็มีสติแต่เขาพูด แบบขาดสติพูดจะทำให้เรานั้นโมหเหยียบไปถือนะมันหนักมันไม่มีสาระมันไม่มีแก่นสารให้ชีวิตไปในทิศทางที่มันดีที่มันจเจริญดีด้วยศีลอย่างที่บอกดีด้วยสมาธิก็อย่างที่บอกดีด้วยปัญญาก็อย่างที่บอกก็ลงมือทำมันจะได้ดีทุกวันโดยเฉพาะการทำสมาธิทำให้เรานั้นได้มีความสงบใจ ความเย็นใจแล้วก็มองให้เป็นว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรไม่ต้องไปถืออะไรไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่จะต้องสนใจคือทำใจเราให้ดีทำชีวิตให้ดีตรงนี้น่าสนใจสมาธิทำชีวิตให้เราดีขึ้นได้นะถ้าทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพอ